โค้ชแบนรับแบงค็อกเล่นไม่ดีแต่ชนะบีจีได้ นัดหน้าหวังชนะบุรีรัมย์ โค้ชแบนธชตวัน ศรีปาน กุนซือทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเผยหลังเกมไทยลีก 2022-2023 ที่แข้งเทพบุกไปชนะบีจี ปทุมยูไนเต็ด 1-0 ในศึกดาร์บี้แมตช์เมืองปทุมเมื่อวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมา โดยโค้ชแบนได้เผยว่าก่อนเกมเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นเกมที่ยาก เราเตรียมแผนมาแล้วเราได้ประตูเร็วเกินไป มันทำให้บีจีกดดันเราตั้งแต่แรก ทำให้แผนที่เราเตรียมมา ผู้เล่นหลายๆคนก็กดดันตั้งแต่เริ่ม เราโดนเพชรใส่ตลอด เรารู้อยู่แล้วว่าเกมรับเรามีปัญหา ทำให้เราไม่สามารถเปลี่ยนการเล่นตามบีจีเขาได้ เราก็ซื้อเวลา แล้วเราปรับในช่วงครึ่งหลัง ให้ผู้เล่นเราชนกับเขา เราต้องปรับผู้เล่นในแนวรับ ต้องเปลี่ยนแท็กติก ระหว่างเกมพอสมควร ยอมรับว่าเราเล่นไม่ดี แต่ได้ 3 แต้ม ต้องชมบีจีที่วันนี้เล่นได้ดีกว่า เราโต้กลับไปแต่ไม่ได้ประตู ก็ทำให้เราทำได้แค่สกอร์เดียว ต้องชมนักเตะที่เต็มที่ มันเป็น 3 แต้มใหญ่จริงๆ
นักเตะ
เรามีรูปแบบอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่สามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้มาก เรารู้อยู่แล้ว เราไม่มีหน้าเป้าธรรมชาติ เราต้องปรับผู้เล่นในแต่ละเกม รูปแบบสไตล์ของเราอยู่ในรูปแบบนี้เป็นหลักอยู่แล้วผู้เล่นจะได้ไม่สับสนในการเล่น
จะอยู่ เพื่อ
เราต้องปรับสมาธิของผู้เล่นเวลาโดนเพสหนัก เราต้องปรับตรงนี้ ส่วนพักเบรกของเรา หวังว่านักเตะที่ไปทีมชาติจะกลับมาด้วยสภาพที่ดีที่สุดไม่มีอาการบาดเจ็บและฟิตพอที่จะกลับมาเล่นอยากจะโทษ
ไม่อยาก
แต่มันเป็นเรื่องที่ฝากไว้ อยากให้นักเตะกลับมาในสภาพที่โอเค การเจอบุรีรัมย์นัดแรก เราต้องยอมรับถึงคุณภาพของนักเตะบุรีรัมย์ เรามีข้อผิดพลาดในเกมนั้นทำให้เกมมันเปิดกลายเป็นที่มาของประตู 2 และ 3 แต่เกมนี้เราเล่นในบ้าน เรารู้ปัญหาของเรารู้จุดแข็งของบุรีรัมย์
แล้ว
เราต้องปรับเพื่อสู้กับบุรีรัมย์ให้สมศักดิ์ศรีที่สุด เราจะพยายามเก็บ 3 แต้มในบ้านให้ได้แม้คะแนนจะห่างแล้ว แต่เราจะสู้เพื่อ 3 แต้ม โค้ชแบนกล่าว สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปทรูแบงค็อกยูไนเต็ดจะมีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันที่
ของ
4 เมษายน เวลา 19 นาฬิกาที่สนามทรูสเตเดียม ป้าต่ายตอบกลับหลังโดนคอมเมนต์ชูวิทย์เดือดแฟนขอนแก่นให้ตั๋วฟรียังทำตัวแย่ กรุณาชิดชอบจัดหนักสุดเดือดแฟนบอลทีมเยือนขอนแก่นยูไนเต็ดโดนป่วนเม้นคำว่าชูวิทย์ในเฟซบุ๊ก ความเคลื่อนไหวฟุตบอลไทยลีก 2022-2023 นัดที่
3
24 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะขอนแก่นยูไนเต็ด 4-1 เพิ่มเป็น
เก็บ
64 คะแนนทิ้งห่างรองจ่าฝูงอย่างทรูแบงค็อกยูไนเต็ดอยู่ 15 คะแนน แต่แข่งมากกว่า 1 นัด หากแมตช์ต่อไปเก็บ 3 แต้มได้ จะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของไทยไปครองทันที แถมยังมีลุ้นคว้าครบ 3 แชมป์ในไทยเป็นสมัยที่ 5 ของทีมอีกด้วย อย่างไรก็ตามหลังเกมนี้ป้าต่ายกรุณาชิดชอบ รองประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้โพสต์เดือดถึงแฟนบอลขอนแก่นยูไนเต็ดว่า ตั๋วก็มาขอฟรี เราก็ให้ฟรีไม่ต้องเสียตังค์สักสลึง
4
แล้วทำกิริยาแบบนั้นอะนะ นอกจากนี้ยังมีแฟนบอลคอมเมนต์คำว่าชูวิทย์ใส่โพสต์ดังกล่าว โดยป้าต่ายตอบสั้นๆว่า จ้า โดยนัดต่อไปของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปเยือนทรูแบงค็อกยูไนเต็ดในศึกรีโว่ไทยลีก
จะออก
2022-2023 ที่
นาที
25 ในวันที่ 4 เมษายนนี้ เวลา 19 นาฬิกา